สวัสดีครับ Last Shelter Survival ตอนนี้ Eden:Dissidia ก็เข้าสู่วันที่สองแล้วนะ ก็สามารถ ตี สะพานได้แล้ว เดี๋ยว วันนี้เมืองมาเปิดสะพานนะ ตอนนี้กิวก็ตีสะพานกันอยู่ อย่างแรกก็ วาร์ปฐานก่อนนะ ลงมา ก็สร้างแท่นวาร์ปไว้นะ เวลา ก็ ใช้เวลาสร้างฐานในการ สองชั่วโมงตอนนี้ก็ย้ายลงมา เคยกดแบบยกเลิกเลยนะ เออ เสียเลยนะ ถ้าเกิดกดยกเลิก ตัวนี้ก็ต้องเป็น อ่ะ ตี โอ้ เผลอนิดเดียวนะ หมดแล้ว เออ ตัวนี้ เผลอให้อึดเต็มนะ ก็ จริงๆไม่ควรให้อึดเต็มนะ เออ แล้วก็ไม่เป็นไร ลุยต่อ อ่า โอเค อันนี้ก็มีสองจุด อันนี้หนึ่งแสนแป๊บเดียวแตกนะ อ่า ตัวนี้ไม่มีการปักธงนะ จริงๆแค่นี้ก็ ไม่ต้องปักธงก็ได้นะ ว่าสะพานเลือดแค่ สองแสน ว่าสิ่งที่จำเป็นคือ น่าจะตัวนี้ น่าจะตีต่อได้เลยนะ จริงๆเนี่ย เออ ที่สอง เลือดสองแสนน่าจะตีต่อได้เลย แต่ก็นับอีกห้าชั่วโมงถัดไปนะ ถึงจะตีได้ ถึงจะมาตีนะครับ ตอนนี้ก็ตีอันนี้ ดูดิ ได้ตีแค่ชุดเดียวเองอะ <laughs> ได้ตีทีเดียวเอง อ่ะ เรียบร้อยนะ อุตส่าห์เปลี่ยนเป็นชุด ใส่วอริเออร์เต็มที่เลยนะ แต่ว่าได้ตีแค่ทีเดียว เออ อีกที่หนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ ตีประตูนี้ก็ได้ค่าเกียรติยศ สามหมื่นห้าพัน นะสำหรับครั้งแรก ที่มีทหารยามเยอะๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตีครั้งที่สอง ตีครั้งแรกทหารตายไปหมดแล้วครั้งที่สองก็จะทหารยามก็จะเหลือน้อยนะอย่างเช่นตัวนี้นะ ทหารยามเหลือแค่ชุดเดียว นะยามที่ดินเหลือแค่ชุดเดียว ซึ่งปกติจะต้องมีหลายชุด แบบนี้ ตัวนี้ก็มีที่เดียว อืม เช่นแบบนี้นะสามชุดนี่ที่ยามสาม แต่ว่าตัวนี้ ถ้าเกิดว่าตีครั้งแรกไปแล้ว ครั้งต่อไปก็จะเหลือชุดเดียวนะ ก็จะมีเวลาฟื้น ฟื้นฟูค่าทหารอยู่ สามสิบนาทีก็จะฟื้นฟูทีหนึ่ง อ่า โอเค จบแล้วนะครับ ตีสะพาน เดี๋ยวรอตีอีกทีหนึ่ง อีกห้าชั่วโมงนะ อ่ะพอสร้างครบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรี skill กลับนะ เดี๋ยวรี skill กลับไปอัพฝั่งขวาแทนนะ อัพเพิ่มเตาหลอมนะ โอเค ก็เดี๋ยวรี skill เลย รีกลับนะ ตอนนี้ก็ cooldown เจ็ดวัน ก็ยังเหลืออยู่อีกหกวันนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ใช้ reset สุดยอดแล้วกัน ปั๊บ รีบนะตอนนี้ค่อนข้างรีบ ว่าเตาหลอม ต้องการเตาหลอมอย่างอย่างแรง ก็อัพฟ้าไปทางขวาให้เต็ม เรียบร้อย ก็ตัวนี้อัพ ขวาอ่าเลย เอ๊ะเมื่อกี้ข้างบนหรือข้างล่างอ่าข้างบนเอาเพิ่มความเร็วนะ เออเอาสัก เอาสักสามเตาเพิ่มอีกสามเตา ก็ประมาณนี้ เพิ่มอีกสามเตา
เดี๋ยวขอ นี่นะ ปั๊บ อ่า
ที่เหลือมาอัพซ้าย อัพขวานะ เพื่อพัฒนาที่ดินก่อนนะช่วงนี้ช่วงแรกก็ ผมเน้นพัฒนาที่ดินไปก่อนแล้วกัน เอ่อ ตอนนี้ เลเวลใกล้อัพหรือยังอ่ะเลเวลน่าจะใกล้ ก่อนที่จะเลเวลสิบหก ค่าเกียรติยศน่าจะอัพอยู่นะ เพราะงั้น เออเก็บนี้ตรงนี้ไว้แต้มหนึ่ง เต็มสี่แต่ผมอัพไว้สาม เดี๋ยวรอเลเวล ตัวนี้อัพ อีกครึ่งเวลก็อัพละ จะได้มาอัพตรง ตรงนี้ให้มันเป็น เต็มนะโอเค เออ แล้ว อัพทางนี้ ตรงนี้จริงๆก็เอาไปอัพทางขวาก็ได้นะ เอาไปอัพทางขวาเพื่อเปิดที่ดินก็ได้นะขีดจำกัดที่ดินเพิ่มขึ้นก็จะดีนะ แต่ว่าผมเลือกเอาตัวนี้ เอาตัวอัพ skill นี้นะ ปั๊บ ที่เหลือก็มาใส่ตรงนี้แทน แล้วก็อัพที่ดิน ก็เลือกเอาระหว่าง ตีแล้วค่าได้ค่าเกียรติยศเพิ่มขึ้น หรือว่าเอาจำนวนที่ดินนะผมเอาจำนวนที่ดินแล้วกันนะ จะได้ วิจัยไวรัส ค่าต้านไวรัสจะได้เพิ่มขึ้นเร็วหน่อย ได้ที่ดินเพิ่มอีกห้าที่อ่ะเรียบร้อยนะ สำหรับการรี skill รอบนี้ เออมาคิดดูนะ เออน่าจะอัพเอาที่ดินห้าอันดีกว่านะ น่าจะไป ต้านไวรัส อัพอาคารต้านไวรัสน่าจะได้ไวกว่านะถ้าที่ดินเยอะ เอออ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวถ้ารีรอบรอบหน้าน่าจะเอาที่ดินห้าอันดีกว่านะ แล้วที่เหลือค่อยมาลงฝั่งขวา อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ